วันนี้มีเรื่องจะแจ้งนะคะ ที่เห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ มันจะต้อง ต้องเล่นใหม่อย่างเงี้ยหรอ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Adorable Home อีกเช่นเคย วันนี้มีเรื่องจะแจ้งนะคะ ที่เห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะ เราใช้ระบบ Android ในการเล่นใช่ไหม แล้วอันเนี้ยเราเปลี่ยนระบบใหม่นะคะ มาใช้ iOS ใช้ระบบ Android แล้วมันมีให้ลงทะเบียน มีให้ล็อกอินใช่ไหม มีให้ล็อกอินใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราไปล็อกอินเออ มันก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนระบบจาก Android มา iOS อะ มันไม่สามารถเอาแบบเอาของ i เอาของ Android มาเล่นใน iOS ได้เหรอ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันสามารถแบบ คือตอนนั้นมันก็ได้เยอะเนาะ ได้ทุกห้องแล้วเนาะ แล้วก็ต้องกลับมาเล่นใหม่นะทุกคน ที่ห่างหายไปนานก็ไม่ใช่ว่า ไม่ได้อยากกลับมาเล่นเกม Adorable Home หรือว่าอะไรนะ แต่ว่าว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะ อ่า เหมือนกับเราเพิ่งมานั่งเล่นใหม่เลยทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ คลิปแรกหรือว่าไปดูคลิปอื่นแล้วเพิ่งมาเล่นใหม่นะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ รู้เลยว่าคนที่เริ่มเล่นตอนแรกตอนนี้ คนที่เริ่มเล่นตอนนี้ในตอนแรกเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงนะว่าตอนแรกเริ่มเล่นมันจะมีแค่ห้องเด็กให้ปลดล็อกใช่ไหม จากตอนนู้นที่เราเล่นช่วงใหม่ๆแล้วที่มันยังไม่มีห้องเด็กอ่ะ มันจะเป็นเอ่อสวนปลดล็อกใช่ไหม เนี่ยเราต้องมานั่งปลดล็อกใหม่เลยจากที่เคยปลดล็อกทุกห้องแล้วนะทุกคนทุกห้องทุกคอนเทนต์ที่ทำให้ทุกคนดูนะ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แจ้งข่าวบอกว่าเราเปลี่ยนระบบ iOS เราเปลี่ยนระบบในการเล่นแล้วนะ ซึ่งพอเปลี่ยนระบบในการเล่นปุ๊บ มันก็มันก็ต้องเริ่มเล่นใหม่เลยทุกคน หรือว่ามันมีมันมีวิธีการในการเล่นอีกระบบหนึ่งได้โดยที่ใช้บัญชีอันเดิมอะมีไหม ถ้ามีก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ คอมเมนต์บอกกันได้เลย เผื่อมันมีไง ซึ่งอันนี้ก็คือมาเล่นใหม่ก็ชิวๆ เกมมันหนุกอยู่แล้ว นั่นแน่ เนี่ยเก็บข้าวกล่อง ให้อาหารน้องแมว แล้วก็ของตกแต่ง โห เสียดายของตกแต่งมากเลยทุกคน บัญชีนั้นอะที่ทุกคนเห็นอะ ของตกแต่งมันก็เยอะใช่ไหม เออ มีลงมีรูปมีอะไรแล้วอะ ตอนนี้ก็คือแบบย้าย ย้ายระบบปุ๊บ หายปั๊บ เล่นใหม่ปุ๊บ ห้องอื่นๆเนี่ย จะพร้อมให้ซื้อนะ เมื่อคุณปลดล็อกห้องเด็กแล้วนะ ถ้าห้องเด็กยังไม่ปลดล็อกห้องอื่นๆก็แบบจะยังไม่โผล่มาให้ซื้อนะ เราต้องซื้อห้องเด็กก่อน ตอนนี้ก็คือหาตังค์ สี่พัน ในการซื้อห้องเด็กก่อนนะฮะ โอ้ย เยอะอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย ไหนไปดูที่ตั้งค่า ตั้งค่า ก็ยังไม่มีภาษาไทยให้เล่นนะทุกคน ทั้งที่คนไทยก็ ก็ดูเล่นเยอะเนอะ ทำไมเขาไม่ทำภาษาไทย หรือว่ามัน มันแบบมีทีมงาน มีทีมงาน มีทีมงานภาษาไทยไหม ใส่แล้วใส่ไอ้นี่เข้าไป นอกจากจะมีพวก อะไรนะ แบบสุ่ม โอ้ ตอนนี้ได้แค่บ้านนี้จริงๆอะ <laughs> แต่อยากได้ห้องอื่นด้วย มันมีแบบไอ้นี่ไหม น่าจะมีแบบ เอ้ย สุ่ม conversation มา มันก็จะได้น่าสนใจกว่านี้หน่อยเนาะ นอกจากมีแบบ มีสุ่มพวก พวกบทสนทนานิดๆหน่อยๆด้วยเนาะ น่าจะสนุกเหมือนกัน แล้วก็ปรับ sound effect กับ background music ลงก่อน แล้วนี่ไง Cloud Save ฉันยังไม่ได้ล็อกอินใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นก็ไปสอนทุกคนแล้วใช่ไหมว่ามันมีให้ล็อกอินเกมใหม่ แต่ตอนเนี้ยถ้าคุณ เอ่อ เปลี่ยนระบบอะ จากตอนนั้นคุณไปเล่นระบบนั้น แล้วก็มาเล่นอีกระบบหนึ่งอะ คือมันจะต้องแบบ มันจะต้อง ต้องเล่นใหม่อย่างเงี้ยหรอ ก็คือแยกกันไปเลย ใช่ไหม มันไม่สามารถแบบ ล็อกอินผ่านอีเมลได้อะทุกคน หรือมันล็อกอินผ่านอีเมลได้อะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าใครรู้หรือใครลองว่า เออ ระบบ iOS มันก็ เปลี่ยนใหม่ แต่ว่ามันมี ใช่ไหม หรือว่าแบบบัญชี อย่างเช่น บัญเรา sign in เราใช้บัญชีอีเมล เราใช้บัญชี Gmail ของอันนั้น ของอะไรอันหนึ่ง แล้วเราก็ใช้บัญชี Gmail อันเดิม ที่เราใส่ลงทะเบียนไปในเกม แต่ว่าเข้ามาใน Apple ไอ ดี อ่ะ เราก็ลงทะเบียนด้วยบัญชีเดิมของเราอ่ะ อุ้ย มันก็เป็นบัญชีเดิม ลงทะเบียนบัญชีเดิมใช่ไหม แล้วทีนี้มันยังจะได้อันเดิมอยู่ไหม งงเนาะ ทุกคนงง เราก็งง หรือว่าเราจะต้องแบบ เออ นั่งเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะวันนี้ก็คือมาแจ้งข่าวว่าอีฉันจะต้องนั่งเล่นใหม่นาน ก็คืออีฉันจะต้องนั่งเล่นใหม่ นั่งหาเงินใหม่ อีกครั้งหนึ่งเหรอ แล้วกลโกงต่างๆนานาที่ฉันสั่งสมไว้นั้น แทบจะไม่ได้เลย งั้นหรือ สี่พันกับห้องเด็ก แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ ว้าย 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 มีแมวเดินตัดหน้าของจริงมา ตอนนี้กำลังเล่นอยู่กับแมวเหมือนกันนะฮะ แมวจริงๆที่บ้านเลย นี่ ร้องเหมียวชิ เหมียว ไม่ร้อง น้องแมวไม่ร้อง นี่ทุกคนวันนี้ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แหละ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปจะทำอะไรนั้นก็ต้องรอดูว่า ฉันจะซื้อเดอร์เซอรี่ก่อน <laughs> สี่พัน จะหาเงิน สี่พัน ได้หรือไม่ อย่างนี้ นะฮะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวว่า การเปลี่ยนระบบใหม่ของเรานะฮะ เราจะต้องเริ่มเล่นใหม่แล้ว ใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะกลายเป็นว่าเริ่มเล่นใหม่กับทุกคนไปเลย แล้วใครอยากดูอะไรเก่าๆ อยากดูเวอร์ชันเก่าๆ ก็สามารถไปดูกันได้ในคลิปก่อนๆนะคะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่เป็นเกมน่ารักน่ารักสนุกสนุกใหม่ๆ ไว้มาเล่นให้ดูนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ของ Adorable Home นะ ก็อาจจะมี อาจจะมี ถ้ามีเวลาว่างนะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ Adorable Home นั่นแหละ หรือใครอยากจะดูคอนเทนต์ Adorable Home เกี่ยวกับอะไรบ้างนะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมากันได้นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ